แล้วต้องแบบเกาแบบเหมือนแบบกดเยอะๆอะแล้วแบบพอไปเรื่อยๆมันจะเริ่มแบบเจ็บแทนอ่ะ
เออ เออมันรู้สึกอันนี้จังค่อยๆยิ่งค่อยยิ่งจักรจี้
อืมนี่ผสมได้เหรอ
โอ้ จักรจี้ คนคนลุก
นี่กี่เหมือนเหมือนผีกระสือกำลัง
เนี่ยหนูก็ไม่ต้องนั่นดิ
เหมือนเหมือนผีกระสือกำลังจะถอดหัวน่ะโอ้ย
เดี๋ยวจะ
เล่นหนูก็ไม่ต้องทำดิท่านมันจะจีอ่ะมันสบายเหรอ
ก็อยากให้เลือดลมมันดีอ่ะเลือดลมวิ่งอ่ะก็
มันเลื่อนลมจะวิ่งตรงไหนเนี่ยเกาไปก็เจ็บเปล่าๆก็จีบเปล่าๆเนี่ยแล้วลมไม่เห็นวิ่งเลย
ไม่ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ก็เขาบอกว่าถ้านวดแล้วมันจะทำให้เลือดลมดีผ่อนคลายไง
ผ่อนคลายอันนี้ผ่อนคลายเหรอ
อืม ถ้าช้าๆไม่ได้ต้องเร็วๆ คนทำก็สรรหาทำ อ๋อเกามันแล้วทีนี้กู นวดจริงมา
ไอ้นั่นเดี๋ยวลงจิต
บุบบุบอืมถ้าไปตรงนี้ยิ่งจะกระจี้เนี่ยนี่นี่แค่ทอยเนี่ยมันจะกระจี้เลย ไม่ทำอะไร เขารู้ไหมว่ามันคืออะไรเนี่ยหาว่าเราทะลึ่งอีก โอ๊ยอะไรวะเนี่ยจักรจี้ มันก็ทำให้จักรจี้แล้วมันผ่อนคลายยังไงวะ
เราเรียกไฟฟ้าสถิตไง
ไม่ใช่มันจะทำเป็นบ้ากว่าเดิมวะเนี่ยอ้าว
มันเป็น มันเป็น
มันก็พอเข้ามันจักรจี้ว่า มันต้องเร็วๆอ้าย เออถ้าเร็วๆไม่เป็นไร ถ้าแบบช้าๆยิ่งจักรจี้ เออพอแล้วเขาก็ว่าบ้า เอามิกกี้ดูดิ มิกกี้ต้องให้มันลงข้างหลังลึกเยอะๆถึงจะเห็นไหมมันจะกระจี้ หรือว่าพอมิกกี้ไม่มีผม
เออ